สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Yellow Service ศูนย์บริการเรื่องรถครบวงจร วันนี้ Toyota Altis เข้ามาใช้บริการด้วยอาการสั่นและเบรกมีเสียง เกิดจากอะไรและจะแก้ไขยังไง ตามมาดูกันเลยค่ะ ทีมช่างของ Yellow Service ได้ทำการตรวจพบว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการ เนื่องจากจานดิสเบรกหน้าเป็นรอยและผ้าเบรกหน้าหมดค่ะ ทีมช่าง Yellow Service ได้ทำการแก้ไข โดยการเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ และก็เจียจานดิสเบรกให้กับลูกค้า เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน Yellow Service ดูแลรถของท่านเหมือนรถของเราเองค่ะ
อย่าลืมนะคะหมั่นตรวจเช็ครถบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ง่ายๆ แค่เข้ามาใช้บริการที่ Yellow Service ของเรา มีบริการตรวจเช็ค สี่สิบ รายการ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมดูแลโดยทีมช่างมืออาชีพ รับรองได้เลยว่า ประหยัดปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอสินค้าของเราทุกชิ้นยังมีการรับประกัน ไม่พอใจยินดีคืนเงินค่ะ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และส่งต่อความปลอดภัยให้กับคนที่คุณรักกันนะคะ แล้วเจอกันที่ Yellow Service ทุกสาขา ขอบคุณค่ะ